นี่ใช้ยังไงครับนี่
หุ่นคู่เนี่ยให้เรา
ครับ
เอารูปถ่ายผู้ชายผู้หญิงมาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดลงไปแล้วก็ประกบกันแล้วก็ม้วนแล้วก็สอดไว้ในร่องอกหุ่นเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วก็เอาไปฝังดิน
เหรอครับ
ที่ ในบ้านเราอะ
ฝังดินในบ้านเราหรือว่า
ถ้าเราเป็นบ้านเป็นปูนใช่ไหมเป็นอพาร์ตเมนต์เงี้ย
ครับ
เราก็เอากระถางต้นไม้มาอันหนึ่งเอาหุ่นใส่ไว้ที่ก้นกระถางแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ปลูกต้นอะไรที่มันมีกลิ่นหอมอะมะลิก็ได้ แล้วก็
อืม
ทุกวันเนี่ยให้เราเอาน้ำเนี่ย ไปรดเหมือนเรากรวดน้ำอ่ะท่องคาถาแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆให้ทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ
แล้วคนที่เราชอบอ่ะ
อืม
มันก็จะคิดถึงเรารักเราเอง
อ๋อนี่หุ่นเรานี่เอาไปทำด้วยตัวเอง
ใช่หุ่นเนี่ยมันเป็นหุ่นอาถรรพ์ เวลาทำหุ่นเนี่ยต้องไปเสกอยู่ที่เผาศพ
ที่เมรุอะนะ
ใช่ มันเอาเขาเรียกเอาอาถรรพ์
อืมเอาแรงอาถรรพ์
ใช่วิชาเขาบังคับมาอย่างนั้น
อืม
แต่ตามที่บอกอย่างเดียว
เหมือนเขาเสกมาดีแล้วเราก็เอามาสานต่อทำด้วยตัวเอง
ใช่ มันเป็นเหมือน คือผูกหุ่นด้วยตัวเอง เพราะว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดี แต่ความรักคนมันก็ไม่ดี จะให้ไปทำเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนสมัยก่อนน่ะ มันก็ยาก เราก็เลยคิดทำตัวนี้กันขึ้นมา
อืม
แล้วก็ ให้คนเอาไปใช้แบบไม่ต้องราคาสูงอ่ะ
อืม
สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ